ใน
โทษครับตอนนี้ทราบว่าได้ตัว คาดว่ารู้ตัวชื่อ ผู้ต้องหาแล้วใช่ไหมครับ
มีตัวผู้ต้องสงสัย
ชื่อ
สองคน
เนมินเหรอครับ
สองคนหรือคนเดียวครับ
อะไรนะครับ
สองคนหรือคนเดียวครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ทราบว่า
ประมาณ
เป็นนะ ก็น่าจะ พอ นะฮะก็เดี๋ยวจะคุยกับน้องๆว่าวันนี้ได้ก็ต้องบอกวันนี้ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยทางท่านรองสุวัฒน์ ติดตามตัวอยู่ โดยใกล้ชิดอยู่แล้ว
โทษครับเพราะว่ามีพยานเห็นเหตุการณ์ว่านายเนวินเนี่ยรับ ทุเรียนออกจากโรงงานเวลา 2 ทุ่มใช่ไหมครับ เป็นคนสุดท้าย
เลยฮะ ก็กำลังเดี๋ยวเอาตัวมาสอบกัน
เราภาพเห็นเหตุการณ์
ต้องครับ
กรณีผู้ต้องหาเนี่ยเป็น
คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องชัดเจน แล้วก็ สุดท้ายเนี่ย เราพยายามที่จะให้คลี่คลายคดีนี้ให้ได้โดยเร็วแล้วกัน
อย่างนี้เราไปเชิญตัวนาย
เขาเรียกว่ารอยฉีกขาด นะแต่ข้างในเนี่ยนะฮะก็คงจะต้องอาศัยการตรวจพิสูจน์ซึ่งยังไม่ได้ยืนยันนะ ก็พยายามเร่งใช่ไหมเร่งผลอยู่ พรุ่งนี้ คนอื่นๆด้วย คนอื่นด้วย
แสดงว่ามีผู้ก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคน
คือในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยของตำรวจเนี่ยก็ต้อง เปิดแนว กว้างไว้ก่อน นะก็แล้วก็ค่อยไล่
ฆาตกรรมประสงค์ต่อทรัพย์หรือว่าเป็นเรื่องของแก๊งหรือว่าต้องการจะล่วงละเมิดทางเพศ
ก็หลายๆอย่างนะ ส่วนเรื่องเพศเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ ทราบ จากการชันสูตรพลิกศพ นะฮะ แล้วก็คงจะประเด็นอื่นๆอีกแต่ถ้าผลการตรวจพิสูจน์ออกมาไม่มีการล่วงละเมิด นะเราก็ต้องมองไปในประเด็นอื่นๆตอนเนี้ยถ้ามีพยานยืนยันประจักษ์พยานก็จะได้ระบุไว้ชัดเจนณเวลานี้ยัง ทุกคน ก็คงเดี๋ยวจะต้องไล่เรียงว่ามีจุดไหนตรงไหนบ้างที่เราจะต้อง เร่งไล่ล่า ไปหาตัวผู้ต้องสงสัยแต่จริงๆอย่าไปมุ่งในคนนี้คนเดียวนะอาจจะมีคนอื่นอีกก็ฝากบอกผู้กระทำผิดให้มามอบตัวถ้าโดยเร็วก็ยังดีไหม นะครับ
ท่านครับรถกระบะต้องสงสัยที่ขับไปในซอยจากช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน 14 นาทีนี่เราตรวจสอบแล้วว่าเกี่ยวข้องไหมครับกับการ
บางอย่างก็คงจะ ไม่สามารถที่จะพูดให้ฟังได้ทุกเรื่อง อะไรด้วยแล้วกันแต่จะไม่ออกจากปากผมจนกระทั่งพิสูจน์ทราบได้ชัดเจนแล้ว ว่า มูลเหตุสาเหตุรวมทั้งผู้เกี่ยวข้องแต่ละท่านเนี่ย มาเกี่ยวพันในเรื่องนี้อย่างไรนะก็จะได้ ข้อมูลเชิงลึกอะไรก็กระซิบบอกกันก็ได้จะได้ช่วยกันตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์ทราบ ให้หายข้อสงสัยในทุกประเด็น
กระซิบแล้วก็ไม่บอกนะครับ
อะไรนะ
กระซิบแล้วก็ไม่บอกนะครับ
ก็เดี๋ยวไม่เคยหลอกลวงไม่เคยโกหกสอบถาม รายละเอียดกับทีมงานก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ส่วนพี่ก็มักจะไม่ละเลยเรื่องเหล่านี้ นะครับเดี๋ยวขอเวลาสัก ช่วงหนึ่ง ก็อยากไปดูกันนะ ให้ข้อมูลน้องๆเสร็จแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะลงลึกในรายละเอียดกันแล้ว แต่รายละเอียดลึกๆเนี่ยเราจะมาพูดในที่แจ้งยังไม่ได้ก็ต้องขอคุยก่อน
คิดว่าในวันนี้หมายจับ
วันนี้นะน่าจะได้นะ
อาจจะไม่ ขออนุมัติหมายจับ
เพราะว่าหมายจับ